นี่ คมชัดลึกนี่พระทำมือยุคโบราณ พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ นี่ให้ดูทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง นี่พระทำมือยุคโบราณผ่านกาลเวลามาช้านาน ร้อยห้าสิบกว่าปี นี่เกศปลีที่ไม่ชุนซุ้มอันนี้เป็นทีเด็ด พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธาน เกศปลีใบหน้าใหญ่อวบอวบบวมเกศปลี ไหล่ซ้ายฝาปีกกาหน้าอกวีนุนเด่น นี่ ขอบ ขอบข้างสึกๆมนมนคราบไคลเก่าๆฝังแน่นคงทน นี่คือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ข้าพูด พระสมเด็จวัดระฆัง ที่ ยากในการทำเทียม นี่พุทธศิลป์ ต้องถูกพิมพ์และสวยงาม นี่ นี่คราบไคลเก่าๆ ขอบข้างทั้งสี่คราบไคลเก่าๆฝังแน่นคงทน นี่ นี่ขอบขอบข้าง ริ้วร่องรอยเนี่ย รอยปูไต่รังปลวกเก่าๆขอบข้าง อย่างโบราณเนี่ยคนยุคโบราณรู้พระท่านทำ คอยลูบๆคลำๆ ทำขอบข้างสึกๆมนพล นี่ รอยเส้นตอกปาดหรือของมีคมตัด นี่ชัดๆนี่คือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่มีในพระธรรมเทียม นี่ เป็นทีเด็ดที่เด็ดขาดเป็นที่สุด คมชัดลึกที่สุดพระสมเด็จวัดระฆังย้ำเลยว่าต้องคมชัดลึก นี่นึกให้ถึงทำพระทำมือทีละองค์ ต้องออกมาอย่างคมชัดลึก นึกให้ถึงทำพระทำมือ เอาให้ชัดๆพระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุดยากในการทำเทียม เอาชัดๆถอดกรอบออกมาถ่ายให้ชัดๆนี่พระทำมือยุคโบราณ คราบไคลเก่าๆ ขอบข้างขอบข้างทั้งสี่คราบไคลเก่าๆฝังแน่น นี่ทั้งองค์ฝังแน่นคงทนเนี่ย ริ้วร่องรอยทั้งองค์รอยปูไต่นอนด้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ มีทั้งองค์ในพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วแต่จะเกิด นี่ไม่จำกัดที่ พิมพ์ใหญ่ ต้องคมชัดลึก อันนี้คือเป็น ทีเด็ดที่เด็ดขาดที่สุด พระสมเด็จต้องคมชัดลึก แล้วก็พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์และสวยงามดิ พระประธานพิมพ์พระประธานพระพระอุโบสถในพระสมเด็จ นี่ จำลองแบบมา จากพระประธานในพระอุโบสถ มาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนี่เป็นทีเด็ดที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่ได้ง่ายๆ ทำเทียมไม่ได้ได้กล้าพูดเสียงดังๆมาตลอดว่าพระสมเด็จวัดระฆังยากทำเทียม เล่าให้ลูกหลานฟัง นี่แหละพระสมเด็จวัดระฆังที่ยากในการทำเทียมมีน้อยมีไม่มาก ระวังระวังอย่าได้เสียสตังค์ระวัง อย่าได้เสียรู้คน ขอโชคดีวัดระฆัง